อ่าวันนี้พี่ตาลมีคำถาม
ว่า
กบอะไรบินได้
กบมีปีก
ไม่ใช่
แล้วกบอะไร
กบวิเศษ แล้วงูอะไรบินได้
งู มังกร
งูมังกร ยังไม่ใช่ งูที่กินกบวิเศษเข้าไป งั้นเหยี่ยวอะไรบินได้
เหยี่ยวที่กินงูวิเศษ
เอ้ยมันบินได้
ไม่รู้เธอจะรังเกียจไหมว่าเธอนั้นมีใครกำลังแอบคิดถึงเธออยู่ เขินเขินเธอก็ไม่กล้าทักเป็นอย่างนี้ได้ยังไงตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้
สามสองหนึ่ง action พี่ตาลมีอะไรจะบอก เดี๋ยวเข้ามาใกล้
คิดถึงเธออยู่ ได้ยินไหม ใจมันคิดถึง
พี่ตาลขอจับมือหน่อย
แม้ตอนที่ฉันนั้นหลับภาพเธอนั้นยังยิ่งวนเวียนแบบว่า
โอเคอ่ะเราถามมันมุกดีกว่าชี้ไปที่เก๋อ่า
น้องเก๋เป็นคนขี้อ้อนค่ะ แต่ว่าเป็นเฉพาะบุคคลค่ะ น้องเก๋อะ
เอ้ย
ชอบอ้อนกับพี่ตาลอะไรอย่างเงี้ย พี่ตาลเก๋
คิดถึงอยู่
อย่างเงี้ยเราก็เลยเห็นมุมอ้อนๆของน้องเก๋ที่มีต่อพี่ตาลบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
ต่อพี่ตาล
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 ไหนโชว์อ้อนค่ะโชว์อ้อนโชว์อ้อนได้ไหม
ต้องคนนู้นต้องคนนู้น
คิดถึงเธออยู่ ได้ยินไหม ใจมันคิดถึง เธอละลายใจมันคิดถึง จนวุ่นวายแม้ตอนที่ฉันนั้นหลับภาพเธอนั้นยังยิ่งวนเวียนแบบว่าลันลันลาลันลา
เลือกเก๋ละกันยังไง เขารักเดียวใจเดียวคนเนี้ย
เขารักเดียวใจเดียวขนาดนี้แต่เก๋เลือกรันมาก
ใจมันคิดถึง ทำไงดีใจมันคิดถึง อยากจะทักเลยตอนนี้ลาลาลา คิดถึงอยู่นะคนดี เธอมาวิ่ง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 อยู่ในใจมันยิ่งยิ่งยิ่งทนไม่ไหววิ่ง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 เก็บอารมณ์นิ่ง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 
คิ้วคมอมยิ้มน่ารักแค่เพียงสบตาบอกเลยต้องพักเริ่มโมโหอย่ามาหยุดอยากจะจับเธอมาอยู่เป็นที่รัก ใจมันคิดถึง เธอละลายใจมันคิดถึง จนวุ่นวายแม้ตอนที่
ฉันนั้นหลับภาพเธอนั้นยังยิ่งวนเวียนมาบนลันลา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 ใจมันคิดถึง ทำไงดีใจมันคิดถึง อยากจะทักเลยตอนนี้ลาลาลา ลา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  ใจมันคิดถึง แทบละลายใจมันคิดถึง จนวุ่นวายแม้ตอนที่ฉันนั้นหลับภาพเธอนั้นยังยิ่งวนเวียนแบบว่าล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 าใจมันคิดถึง ทำไงดีใจมันคิดถึง อยากจะทักเลยตอนนี้ลาลาลา คิดถึงอยู่นะคนดี คิดถึงนะ